โอเคครับทุกคนก็สวัสดีกันด้วยนะครับทุกคนก็อยู่กับช่อง Black Ranger นะฮะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนผมก็จะมาพูดถึงนะครับไม่ไม่ต้องพูดถึงค่ะเพราะวันนี้เป็น collabo วันแรกนะฮะซึ่ง collabo มาแล้วนะฮะทุกคนตัวแจกฟรีก็จะเป็นตัวไหนตัวนี้นะฮะทุกคน สายแบบพริบมี damage นะครับก็มี damage เอ่อยี่สิบห้าเท่า เอ่อลดความเร็วในการโจมตีลดความเร็วในการเคลื่อนที่ก็ basic basic พื้นฐานทั่วไปเป็นสายไหวพริบ ซึ่งตัวที่สามารถสุ่มได้ในกาชานะฮะทุกคนก็จะมีดังต่อไปนี้เลยนะฮะทุกคนก็คือหนึ่งก็คือโสนธยา หมูนกกาก็บินมา skill ก็คือชีเพิ่ม การใช้ทักษะนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แม่นยำนะฮะแล้วก็มี damage สี่สิบสี่ เท่านะครับยกเลิกเอ่อฟื้นฟูเอยไดกลุ่มซึ่งไม่เก๋ต้องมีอมตะยกเลิกอมตะเท่านั้นจ้ะถึงจะเก๋นะฮะอ่ะตัวต่อไปก็เป็นยอร์นะฮะตัวนี้คือยกเลิกอมตะนะฮะทุกคน อ่าเคลื่อนย้ายศัตรูเป็นแนวหลังด้วยเก๋มากอืม มี buff พลังชีวิต ตัวนี้บอกเลยว่าเก๋คล้ายๆเอเลนนะฮะคุณเออ มีสิทธิ์มีส่วนตัวนี้นะครับอันนี้อ่ะตัวนี้นี่สามารถสุ่มได้จากตัวกาชา login ด้วยนะฮะทุกคนก็คือมียกเลิกโอ้โหมี reset ด้วย อ่ายกเลิกอมตะทำให้ศัตรูสองตัว คือได้รับผลลำนำย้อยยวนสองวิผมบอกได้เลยว่าตัวนี้เก๋แน่นอนตัวนี้เก๋แน่นอนยังไงก็เก๋ครับระยะโจมตีของมันอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยสี่สิบซึ่งคล้ายๆฮิมาวาริทุกคนตัวนี้เก๋ๆนะฮะเออ ตัวนี้นะครับน่ารักมากหมาป่าใช่ไหม สุนัขเห็นอนาคตบอล คือเป็นสายพลังนะฮะทุกคนก็คือ skill ก็จะมี damage สามสิบเท่าทำให้ศัตรูกระเด็นถอยหลังแล้วก็มีสร้าง barrier แล้วก็เพิ่มหลบหลีกซึ่งไม่รู้ว่าจะเหมือนเมลิโอดัสไหมต้องรอดูนะครับทุกคน แต่ก็น่าจะถึกดูแล้วน่าจะถึกแน่ๆเป็นตัวที่น่ารักมากเป็นหมาน้อยทุกคนเออ อ่ะฮะอีกหนึ่งตัวนะฮะอีกหนึ่งตัวก็จะเป็นอ่านักการทูตยูรินะฮะทุกคนนี่ตัวนี้นะฮะ buff ฟื้นฟูพลังชีวิตต่างๆแล้วก็จะมี damage ยี่สิบห้าเท่าอันนี้ลดความเร็วในการโจมตีแล้วก็เคลื่อนที่เฉยๆมาก ตัวนี้แจกฟรีไงเออ <laughs> พูดซ้ำปะ อ่าฮะตัวนี้นะครับ อัตราการใช้ทักษะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แม่นยำนะครับทุกคนต้านทักษะอย่างละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สิบวิแล้วก็ damage ทะลุอมตะนะครับทุกคนว้าวไม่มี damage ปะ ยกเลิกอมตะเฉยๆแล้วก็ลดพลังโจมตีทำศัตรูหนึ่งตัวได้รับลำนำย้อยยวนเก๋มากเดี๋ยวนี้ ขออนุญาตดูดีๆว่าตัวไหนคือแจกฟรีกันแน่อาเนียแจกฟรีถูกต้องนะฮะนี่เห็นไหม ลำนำย้อยยวนสิบสองวิว้ายทุกคน ผมบอกได้เลยว่าเก๋มากเดือนนี้ คือทุกคนอย่าลืมมา login กันดีๆนะเพราะว่า ผมบอกได้เลยว่ามันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากซึ่งตัวที่ผมอยากได้ก็จะเป็นธาตุไม้นะผมอยากได้ธาตุไม้มาก น้ำปะ ตัวนี้ธาตุไม้ เอ่อ ไม่ ยกเลิกสภาวะอมตะของศัตรู ตัวนี้อยากได้ตัวนี้มาก เออ ธาตุไม้ใส่พลัง แล้วก็หรือว่าจะเป็นตัวนี้ก็ได้นะทุกคน เออ ไม่เอาอ่ะ อยากได้ตัวนี้ ตัวนี้ สามตัวนี้ก็ได้อ่ะ อือฮึ อันนี้ก็จะเป็นอีเวนต์นะฮะทุกคน อ่ะเดี๋ยวเราสุ่มกันก่อนละกันเนาะ เพราะว่า ไม่รู้ไงว่ามันจะแบบยังไงเอ่ย เออ เพราะว่า ยังไม่เพิ่มโอกาส rate drop เนี่ย เพราะว่าตอนนี้มันยังไม่ มันยังไม่สิ้นเดือนใช่ปะ เหมือนมัน เหมือนมันจะเพิ่มวันที่สามสิบเอ็ด เออ คือต้องรอดูอะ What? เฮ้ย ทุกคน ครอบครองของดิฉันแล้วนะคะ My God ธาตุน้ำ คือฉันอยากจะบอกว่าฉันไม่อยาก เดี๋ยวฉันได้มาได้ยังไง My God อันเนี้ยอันเนี้ย skill reset ว้ายชีมีลำนำเย้ายวนตั้งสิบสองวิ ยืนระยะโจมตี สี่ร้อยสี่สิบ My God ลองดูค่ะ เราขอให้ได้ตัวเก่งๆ สักสองตัว คือจะนอนหลับฝันดี นะฮะ คือถ้าดวงดีแบบนี้ก็บอกได้เลยว่า อาจจะมีอีกหนึ่งตัวที่เป็นไปได้หรอ <laughs> ไม่ได้อะทุกคน ลองดูก่อน ลองดูก่อน เพราะว่า เราได้อาเนียมาแล้ว ซึ่งไม่ได้ลงทุนอะไรเลย เออ แต่ก็เป็นตัวที่สามารถสุ่มได้ใน ในแบบ เขาเรียกว่าไงอะ กาชา ตัวกาชาแจกฟรีปะ เออ เอลลี่มาน้ำ ขอสักหนึ่งตัวเถอะลูก ตัวเดียวเองจริงๆ เร็ว ขอลอง เพราะว่า เราเนี่ยก็เป็นสายฟรีอยู่แล้วเนาะ เออ ก็จะแบบไม่ได้ลงทุนอะไรเยอะอะไรอย่างเงี้ย ถ้าได้ตัวใหม่มันก็จะดีใจ อ่ะ ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยตัวฟรีเราได้อาเนียมาแล้วหนึ่งตัว ขออนุญาตล็อกค่ะ เลิศ ไม่รู้ว่าจะมีอะไรที่เก๋กว่านี้ไหม สุ่มครั้งเดียวฉันได้เลย เป็นอะไรที่ฉันบอกเลยว่าเก๋มากนะฮะ คือ ผมมีฮิวามาฮิวามาริ มันชื่อจริงไหม เออ ชินจัง ฮิมาวาริ เออ คือผมเนี่ยได้มาแล้วก็แบบ เขาเรียกว่า ถ้าถามว่าเมื่อก่อนมันเก่งไง คือมันเก่งจริง เมื่อก่อนมันเก่งจริง ผมบอกเลยว่าเก่งมาก ก็เลยแบบ ก็เลยแบบเก็บใช้ใช้มาตลอดครับ เออ แล้วก็เลยแบบ ทำให้ผมแบบ เออ นึกถึงฮิมาวาริที่มันออกมาใหม่ๆ แล้วแบบ skill มันโดดเด่นในเรื่องของการแบบลำนำเย้ายวน คือมันเก๋มากค่ะแม่ เออ กดเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ยอมอะไรทั้งนั้น อันที่เก๋ๆ อันไหนเก๋ก็จะใส่ให้มันหมดจ้ะ ไม่กัก เพราะว่า คนอย่างเราๆเนาะ อืม นะคะ เอ่อ Sally Pitcher ตัวนี้ สร้อยจันทรา ปากกาอัจฉริยะลีโอนาร์ดโอ้โหรีบายติดเก๋มากฉันอยากจะบอกให้ ตัวนี้หูฟัง ไม่รู้ว่าจะต้องติดอะไรให้มันอีกทีอะสุดท้ายอะกระดิ่งไหมกระดิ่งเพราะว่าเหมือนกระดิ่ง อีนี่นี่เป็นตัวอะไรของมัน โอ้ยนี่ตัวเก๋ค่ะ ไม่ได้ออกไม่ได้เลย เดี๋ยวก่อนขออนุญาตหากระดิ่งกันนะจ๊ะ เพราะว่า <laughs> กระดิ่งของแม่ไม่มีแล้วลูกฮิม อามาเทระสึ อามาเทระสึเป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมคิดถึงมาก คือแบบ ไม่ได้เอามาเล่นไง อืม ตัวนี้อามาเทระสึเออ ยังไง นี่บอสเคค่ะ เอาออกมาเลยจ้าบอสเคฉัน บอสเคก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่แบบ อืมคิดถึงอะทุกคน คือเมื่อก่อนนะผมบอกเลยว่าผมแบบเป็นเป็นคนที่แบบว่า เป็นคนที่เขาเรียกว่าไงอะ เอ้ยอันนี้คืออะไรอะ ลดแร่ทักษะความแม่นยำต้าน skill อันนี้ปะน่าสนใจนะ หรือว่า <laughs> หรือว่าใส่ตัวนี้ดี ไม่รู้แหละเนาะหลายใจมากผมเมื่อกี้เพิ่งเพิ่งถอดมาใช่ปะ เออไม่เป็นไรอัพอัพเกรดให้มันก่อนเพราะว่า อย่างน้อยๆก็คือแบบ อย่างน้อยเราอัพให้มันไง เออ ผ้าผ้าพันคอ ครบรอบ ปึ้งปึ้งนี่ max เลย เห็นไหม ลดแร่แม่นยำต้าน skill คือความจริง option ที่สี่ก็คืออยากได้แบบ เพิ่มอัตราการใช้ skill ให้หน่อยได้ปะ เพราะว่ามันเป็นสายไหวพริบไง นี่มาแล้ว เก๋ๆค่ะ ฉันบอกเลย อืม มันไม่มี damage น้อยตัวนี้ มันมี damage ปะ จึ๊บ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 มี buff reset หรอ ยกเลิกอมตะ ก็ประมาณนี้ได้อยู่ ลองดูก่อน ลองดูก่อน อ่า ได้อยู่ครับทุกคนได้อยู่ได้อยู่ ถ้าถามว่าจะเอาแทนตัวไหนหรอ ไม่รู้เลย ขออนุญาตทีมที่สี่เนาะ เอาไปเล่นก่อน ลองเอาไปเล่นในด่านสักด่านหนึ่งแบบ skill ชีประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ย เออ อืม ลองดูลองดูนะครับ เพราะว่า เราก็ไม่รู้ไงว่าแบบ จะเก๋ได้ จะเก๋ได้ขนาดไหนกันเชียว เออ ห้าอัน สี่อัน โอเคอ่ะลองดูก่อน เพราะว่า คือถ้าผมสมมติว่าผมสามารถที่แบบ อัพได้เลย เอาเป็นธาตุนะเป็นธาตุไม้ อู้เดือนนี้ก็ drop เยอะเหมือนกันทุกคน เฮ้ยเก๋ว่ะ อยากเริ่มเล่นใหม่ <laughs> อีกสักหนึ่ง ไอ ดี เออ ให้แบบ ให้ทุกคนได้ดูกันแบบชิวๆ อืม โอเค อ่า เดี๋ยวเราเล่น อ่า โหมดนี้กันก่อนละกันนะครับ เพราะว่าผมไม่รู้ว่าการโจมตีมันจะประมาณไหน อืม เรา เราก็ไม่กล้าเล่นเยอะเนาะ เออ อ่ะ ลองดู ลองดูการโจมตีร่างปกติก่อนนะฮะ เพราะว่าผมไม่รู้ว่ามันจะเก่งไหม เออ โอเค ถือว่าวิ่งเร็ว buff น่ารักเลย reset ประมาณนี้ ยิงไกลมาก เหมือนติด splash ด้วย ว้าวอยู่พอสมควรนะ พอใช้ได้ พอใช้ได้อะทุกคน ไม่รู้ว่าตอนนี้ใส่คลิกลับมาหรือยังอ่ะ อืม ไม่แน่ใจแต่มันยิงแบบยิงแบบพรุมพรุมมาก ระยะโจมตีถือว่าไกล พอสมควรเลย ก็ skill buff ถี่มาก skill buff ถี่ถือว่า skill buff ถี่นะครับ การไล่เวท เดี๋ยวนะ ขออนุญาตดูแป๊บหนึ่งเพราะว่า มันไม่ค่อยชัด เดี๋ยวนะแป๊บนึง ไล่เวทเออระยะ skill กว้างไหม ระยะ skill กว้างเปล่า ลองลอง buff ให้หน่อยได้ไหมปึ๊กสักหนึ่งที เร็วๆหนึ่งที buff หนึ่งทีเร็ว โอ้ลูกไม่ buff เลย ขอ buff หนึ่งทีจ้าลูกหนึ่งทีค่ะ ปึ้ง ระยะ skill ก็ถือว่ากว้างพอสมควรนะฮะ โอ้โห โอ้โห พอได้นะผมว่า ไม่ได้น่าเกลียดเกินไป อืม ถือว่า skill buff โอเค การไล่เวทอาจจะช้านิดนึงแต่ buff ปุ๊บ skill ติดหัวเลย เออ เหมือน buff ปุ๊บ skill ติดหัวเลยนะครับ เพราะว่า เนี่ย buff ปุ๊บ skill ติดหัวเลย เป็นรูปทีวีนะฮะ จะเป็นรูปทีวีนะครับ โอ้ยืนไกลมาก แล้วก็ตีป้อม เออ ได้ได้ได้ เดี๋ยวลองเอาเล่นเอาลง พี วี พี สักด่านหนึ่งดีกว่า เพราะว่ามันเป็นตัว buff ไง เราสามารถที่จะเอาไปใช้แทนกันได้ เอาใช้แทนตัวไหนแล้วทีนี้ แรงมาก อ่า เออตึ๊บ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 นี่ละกัน อ่า ลองดู ลองดู เราจะไม่ผงผลางนะฮะ ลองดูแค่ครั้งหนึ่ง แค่ครั้งเดียว ไม่เห็นเป็นไรเลย <laughs> อ่ะ คือหลายๆคนก็แบบสุ่มได้ตัวใหม่กันเยอะนะฮะ ผมยังไม่ได้เข้าไปดูหรอก แต่ว่าก็พอจะรู้ พอจะดูออก เออ เพราะเดือนนี้มันมีอีเวนท์ที่แบบน่าสนใจเยอะแยะไง เพราะว่าหลายๆคนที่แบบไม่ค่อยได้เล่นอะไรเงี้ย ซึ่ง skill ติดดีไหม ลองดูนะฮะ ไม่ต้องคูณสอง skill กว้างมากทุกคน skill กว้างจริง อ่า skill กว้างนะครับ หนึ่งแล้ว skill กว้าง อ่า สองคือ cooldown เร็ว หรือว่าเป็นที่เพาเกียร์ด้วย อ่า cooldown เร็วแล้วหนึ่ง ถึงนี้เป็นร่างปกตินะฮะ ก็รู้สึกได้เลยว่า cooldown เร็วมาก ดูรูปทีวีบนหัวก่อนแป๊บหนึ่งปุ๊บ กว้างจริง อันนี้กว้างจริงบอกเลย และมีความถึกหน้าชิโบอยู่ตรงนั้น อ่า เอาหมู buff ถึงหน้า buff ถึงหน้าอะไรอะตัวของยางามิไทจิเลย ถือว่าเป็นตัวที่ buff ไกล อ่ะ อ่า อีนี่เป็นรูปทีวีขึ้นหัว <laughs> buff ไกลจริงทุกคน เอ้ย ผมเพิ่งค้นพบละว่าผมได้ตัวเก่งนะฮะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมด้วยแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีทุกคนนะคะ บ๊ายบาย
มั่ว